อ่ะพูดถึงลาลิก้าหน่อยไหมมีดราม่าไหมขวัญ
เออเอาเรื่องการตัดสินไหมล่ะ
อ่าเรื่องประเด็นแบน
โอ้ยเรื่องการตัดสินมีทุกลีก
<laughs> นะแต่ว่าคือของของลาลิก้าผมจะใช้คำว่ามันมันก็เอาแล้วแต่มุมมองแล้วกัน
สองมาตรฐานแล้วกันอ่ะใช้คำนี้ไหมได้ไหมอ่ะ
<laughs> ไม่ไม่ผม
เฮ้ยคุณพูดไปเลย
<laughs> เจ๊ก็หางานให้เออตอนนี้คืออ่ะแต่ตอนนี้พูดได้
อ่า
ไม่มีเพจให้ทัวร์ลง
โถ กูนึกว่าแน่เอาเปล่าเพจปิวอยู่
เออนะคือมันจะมีเคสของของนาโช
นาโช
นาโช
นะครับก็เป็นเกมที่ชนะกับคิโรนา
จ้า
เกมนั้นมันมีจังหวะคือมันไม่มีอะไรแล้วสกอร์นำอยู่
อืม
สามศูนย์
ขาดแล้ว
อืม
แล้วแล้วเป็นช่วงทดเจ็บอีกประมาณสองนาทีอ่ะ
อืม
อืม
ไม่รู้ไปฮีทอะไร
เออไม่รู้ว่าไปเคืองไปกินอะไรมานะครับก็
อืม
ฟับเนี่ยดอกเนี้ย
เข้าสกัดแบบเปิดปุ่มตรงบริเวณหน้าแข้ง
นี่
แต่ถ้าดูฟรีดภาพแบบนี้ก็ดูยังไงก็ก็ไม่มี
พอดี
ก็ต้องแดง
ต้องเออไม่ต้อง
ต้อง
ใช่
อืม
แดงนะ
นะครับก็เป็นใบแดงแล้วก็เพิ่มโทษด้วยเพราะว่าเป็นการแบบเหมือนกับเจตนาเข้า
เถียงนะ อันตราย
อ่าทำร้ายคู่แข่ง
ฟาวล์ นะก็โดนตอนแรกเนี่ยโดนสามนัด
จ้ะ
อ่า
อ่า
นะครับแล้วก็เหมือนไปยื่นอุทธรณ์
อุทธรณ์
นะคือแต่จุดหนึ่งที่ต้องพูดคืออันนี้ไม่ใช่ว่าแค่มุมของผมนะ
อืม
ถึงขนาดแม้กระทั่งแฟนของเรอัลมาดริดเองอ่ะบางคนที่เขายังยังรู้สึกว่าเฮ้ยมึงยังกล้ายื่นอุทธรณ์
อืม ทั้งทั้งที่ชัดขนาดนี้
อ่าอ่าใช่
อีกหรอแต่ว่าในมุมสโมสรเราเข้าใจได้เพราะว่า
เออ
มันก็เป็นสิทธิ์เขา
เขาก็ต้อง ปกป้องผลประโยชน์สูงสุดของของนักเตะอยู่แล้ว
อ่า
อืม
อันนี้นะครับ
อาจจะยื่นไปอย่างนั้นอ่ะ
แต่เคอร์ติสโจนไม่ยื่นนะ
ก็ไม่ได้หวัง
เคอร์ติสโจนเราไม่ยื่นนะ
ยื่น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 แต่ว่า
ยื่นไหม
ยืนไม่ผ่าน
ถูกถูกปัดตก
ไม่เขาเขายื่นบอกว่าเอาสี่เลยเอาสี่
เอาให้โดนไป
อ๋อทีมเซลบอกขอสี่
ให้แม่งพักไปก่อน
เออ นะคืออันนี้ผมว่าผมเข้าใจในมุมของมาดริดที่เขายื่นคือหนึ่งอ่ะด้วยผลประโยชน์ด้วยแล้วก็สองเอ่อเรื่องของขุมกำลังในแนวรับอ่ะพอเขาไม่มีมิลิเตาอ่ะคู่
อืม
อ่า
เซนเตอร์เขาเหลือแค่อาราบากับรูดิเกอร์
อ่า ใช่
แล้วในช่วงเนี้ย อาราบามันเจ็บ
เจ็บ
อืม
อ่าตอนเนี้ยเพิ่งกลับมาซ้อมได้นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงของการแบบเรียกความฟิตเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอ่ะ
อืม อืม
ยื่นแล้วได้ลดอุทธรณ์ได้ลดโทษเนี่ยมันก็เป็นผลดี
อ่า
นะ
จะจะได้เจอบาร์ซ่าปะ
พอดีเป๊ะ
โอ้โห
โอ้โหแล้วอย่างเงี้ยสมมติถ้าสมมติถ้าได้เดี๋ยวก็จะหาว่าอ้าว
อ่า
เอื้อหรือเปล่
นี่ชัดเลย
แต่ผมพูดแล้วว่าในมุมผมนะในในความรู้สึกผมนะ
า อืม
ผมสนับสนุนให้ส่งนาโชลงเลย
จริง จริงเพราะถ้าใช้
ทำไมอ่ะ
ในมุมแฟนบาร์ซ่า
ชัวเมนี่ ชัวเมนี่กามาวินก้าเก่ง
อ๋อ
เก่งเก่งกว่า
เออ เก่ง
โอ้เดี๋ยว
คือถ้าเซนเตอร์เนี่ย
เดี๋ยวเอาเลวานอยู่ไง
เออเซนเตอร์มึงไปใช้แบบอาราบามึงไปใช้ลูดิเกอร์มันเก่ง
อืมเรดิเกอร์ ใช่
มึงเอานาโชลงเลย
ใช่
ไหนๆมึงก็อุทธรณ์ผ่านแล้ว
แล้วกัปตันทีมด้วยไงต้องให้เกียรติอืม
เออกัปตันทีมด้วยนะมึงก็เอาส่งลงเล่นไปเลยนะ
แม่ง
ใช่
เป็นตัวจริงไปเลย
แม่งเป็นคนที่ผมเซอร์ไพรส์มานาโชผมแฟนมาดริดเลยแม่งมาเป็นกัปตันทีมมาดริดแล้วกูเชื่อเลยอ่ะ
เออ อยู่มานาน อยู่มานาน
อยู่นาน
เออ
เหมือนตอนแมนยูตั้งตั้งอันโตนิโอวาเลนเซียเป็นอ่ะ
ด้วยวัยวุฒิ
เออ
อืม
พูดอังกฤษไม่ได้เลยเป็นกัปตันทีมแล้ว
<laughs> นะแต่ว่าก็ยังยังรู้สึกว่า
โอ้
แม้จะอุทธรณ์ผ่านนะครับแต่ว่าก็ยังเป็นสำรองเอลกลาซิโก้
อืม
เอลกลาซิโก้จะเดือดไหมเอางี้ดีกว่า
คือคือในในแง่ของเรื่องของผลการแข่งขันนะมันเดือดอยู่แล้ว
อืม
อืม
คือช่วงหลังๆเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยพอมันไม่มีเมสซี่พอมันไม่มีอย่างนั้นอย่างนี้มันจะเบาลงหรือเปล่าแต่
อืมอืม
อืม
ลองไปดูในใน เอาแค่ช่วง pre-season
อ่า
ครับ
ที่มันไปเตะที่อเมริกา
เจอดวลกันอ่า ไอซี
อืม
ซี
แม่งจะต่อยกันแล้ว
เออ เออเออ
นะคือขนาดแค่ว่ามันไม่มีไม่มีพวกสตาร์ดังๆที่เรานึกภาพออกแต่ว่าเอลกลาซิโก้ก็ยังเป็นแบบเกมที่น่าดึงดูดแล้วอ่ะอย่างที่บอกคือ
อืม
อ่ะผมถามนิดนึง
ศักดิ์ศรีนะ
สายเลือดใหม่
บาร์ซ่ายุคนี้กลัวจูดไหมที่แบบฟอร์มตอนนี้
อืมเคยเจอกันมาแล้วในใน
แม่งยิงทุกนัด
pre-season
อ่าอ่า
pre-season
นะครับก็มีวิธีการรับมือแล้วแต่ว่า
นี่
เท่าฟอร์มของจูดเอาวัดจากตอนนี้เนี่ยคือแม่งของจริงนะ
น่ากลัวมาก
แม่งเก่งจริง
แม่งเทียบสถิติแม่งดีกว่าซีดานอีกนะ
เออยิงสิบนัดยิงเท่าโรนัลโด
ใช่ใช่ น่า
อืม
ออกสตาร์ทดีที่สุดในเกมลีกของมาดริดเนี่ยนับ
เป็นไปได้ไงวะเนี่ย เออ
ใช่
ตั้งแต่ปีของโรนัลโด
เออ
เป็นต้นมานะครับ
สองพันเก้า
แล้วว่าอีกจุดหนึ่งก็คือต้องชมไปที่ตัวของอันเช่ด้วย
อืม
อืม
นั่นคือใครจะไปคิดว่าพอได้จูดมา
ลงตัว
เสียเบนเซม่าไปแล้วต้องปรับมาเล่นแผน
อืม
อืมเออ
นี้อ่ะคือถ้าเป็นโค้ชคนอื่นเขาก็อาจจะอ่ะกูเล่น สี่ สาม สาม มาตลอด อ่ะไม่เป็นไรกูเล่นแผนเดิมก็ได้แล้วเดี๋ยวไม่มีเบนเซม่าค่อยเอาคนอื่นไปแทน
อืม
นี่
เอาโคเซ
เออ
แม่งเปลี่ยนเลยอืม
ลู นี่คือเปลี่ยนเลย
ใช่
แล้วไม่ใช่แค่เปลี่ยนแบบเฉพาะกิจ
ยาว
ยัง
ใช้ตั้งแต่นัดแรกของช่วง pre-season
ใช่ใช่
มาจนถึงเกมนัดปัจจุบันเนี้ย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
อืม
ลาลิก้าสเปนทุกนัด
อืม
อืม
เล่น สี่ สาม สอง สี่ สาม หนึ่ง สอง หมด
อ่า
ไม่แล้วจริงๆไอ้คู่หน้าก็ไม่ใช่หน้าเป้าจริงๆด้วยนะ
เออ
ใช่
คือตอนแรกอ่ะ
วินิซิอุสโรดริโก้พวกนี้
มันมันเกิดปัญหาเหมือนกันวินิซิอุสปรับตัวไม่ได้
อืม อืม
นะจะเห็นว่าช่วงแรกๆเริ่มต้นซีซั่น
เพราะจริงเขาเล่นทางกว้างมาโดยตลอด
ใช่
ใช่
เออ
ถูกขุบมาปั๊บเนี่ยมันเหมือนเสียอิสระไป
อืมอืมอืม
ใช่คือมันเสียพื้นที่ในการเล่น
อืม
วินิซิอุสถึงขั้นแบบ ผ่านไปสามเกม
ครับ
ออกมาพูดกับสื่อ
อืม
บอก เป็นตำแหน่งที่ผมแบบเหนื่อย
ไม่ถนัดอ่ะเออ
อืม
นะเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่พอแบบได้คือนักเตะคลาสมันระดับเนี้ยเนาะเจ๊
อ่ามันทันกัน
อืม
ใช่พอพอนักเตะมันเป็นแบบ world class อ่ะ
อืม
ให้เขาปรับตัวได้สักแป๊บหนึ่ง
สักสักหน่อยใช่
อ่า
มันก็ดีแล้วเนี่ยมันก็โอ้โหมันเล่นยิ่งเล่นร่วมกัน
ใช่ใช่ และนี่ล่าสุดนี่อวยกันแบบคมๆเลยนะ
ครับ ว้าย
หมายถึงว่าอวยแบบว่า
อ่าชื่นชม
อ๋อ
ชื่นชม
อ่าอ่า
จม
อ่า
อ่า
จูดก็บอกว่าโอ้โหวินิซิอุสนี่ระดับโลก
ใช่
ไอ้วินนี่ก็บอกจูดนี่เก่งที่สุดตั้งแต่เคยเล่นด้วยมา
แล้วโรลิโก้ถามแล้วกูล่ะ
เออโรดิโก้ไอ้
หนึ่งลูกตอนนี้
วินนี่ก็บอกว่ามึงเฉยๆเถอะ
ขยันยิงพลาดด้วย
เออโรดิโก้ถามว่าโคเซลูถามกูกองหน้าดิกูไม่ได้เล่นเลยนะ
เออ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเอลกลาซิโก้อาทิตย์หน้า